สะพานลอย ที่นี่เลย มีคนบอกว่า จะให้ช่วยถือไหม จะให้ช่วยประคองไหม เห็น เวลาขึ้น เหมือนจะเดินไม่ไหว แต่ เราก็อธิบายเขาฟังว่า ไอ้ที่เดินช้าเนี่ยนะ เป็นเพราะว่า ถนอมหัวเข่า ถ้าไป รีบเดิน โดย โดย เร็ว เข่ามันก็จะเสื่อมเร็ว นี่ค่อยๆเดิน แล้วก็ ให้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการขึ้นสะพานลอย เพราะว่า จะได้ ควบคุม เกี่ยวกับการหายใจ ตอนนี้ เดินลงสะพานลอยแล้ว ก็ หมายความว่า ก้าวจังหวะที่เดิน ให้ไปพร้อมกับระบบการหายใจ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ถ้าไม่ทำอย่างนี้ บางทีหัวใจมันจะเต้นเร็ว เร็วกว่าปกติ คนเรา ต้องดูแล ดูแลทั้งร่างกาย จิตใจแล้วก็หัวใจของเรา มิฉะนั้น มันก็ เป็นอันตราย ด่วน ด่วน ด่วนอะไรอะ <laughs> ชีวิตมันก็เปลี่ยนไปโดยด่วน